สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ เรามาเช็คกันก่อน เรามาดูกันก่อนนะว่าดวงของเราในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง เราจะได้ปรับตัวได้ทันนะคะ เรามาเริ่มที่หน้าไพ่นี้เลยนะ เอาที่งานก่อนนะคะ งานของคุณในช่วงนี้รู้สึกจะเข้ามาเยอะ เยอะนะ จนบางครั้งคุณรู้สึกคุณไม่ไหวอะค่ะ นะ อาจจะเป็นงานเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารเลยอะค่ะ นะ ลูกค้าเยอะสนใจเยอะเลยนะ <laughs> เนี่ยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะคะ บางท่านอาจจะทำแบบเป็นรายการอาหารในช่อง YouTube นะคะ บางท่านอาจจะเป็นพวก พวกร้านอาหารที่สั่งตามจิ้มตามหน้าจอค่ะ แล้วเข้ามาเยอะเลย รู้สึกไม่ไหวเหมือนกันนะคะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ละเอียดละออนะคะ วางแผน วางการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนไปก็เลยเบาไปเลยนะคะ เลยไม่ ไม่ แทนที่มันจะหนักมากค่ะ มันก็เบาลงเยอะเลยนะคะ แต่ในบางท่านไม่ทำงานอย่างนี้นะ บางท่านเป็นพวกขยะรีไซเคิลนะคะ และเป็นเจ้าของกิจการเองด้วย ทุ่มไม่อั้นเหมือนกันนะ ทุ่มไม่อั้นเหมือนกัน ด้วยความที่คุณอ่านเกมแล้วคุณได้ชัวร์ค่ะ แล้วคุณก็ได้ด้วยนะ Empress ขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอัศวินถือเหรียญอย่างนี้คุณได้นะ การเงินก็ดีมาก ส่วนคนที่ทำงานประจำละโอเคเลยค่ะ ดีเลยค่ะ นะ งานสบายด้วย งานไม่ได้ตากแดดตากฝนอะไรนะคะ ในบางท่านนั่งทำอยู่กับบ้านด้วยนะ นะคะ เงินมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ เงินเข้ามาตลอดนะ วันๆคุณได้จับเงินตลอดนะ อืม ยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ ดีมากด้วยนะ เรื่องสุขภาพ โดยองค์รวมแล้วดีมากเลยค่ะ นะ อาจจะเป็นโรคกระเพาะ ซึ่งอาจจะเกิดมาจากการกินอาหารแบบเคี้ยวไม่ละเอียด อาหารไม่ย่อยนะคะ พับให้อ้วนขึ้นมาสองใบเลยนะ <laughs> นะคะ The Empress กับ Eight of Cups นี่คือไพ่อ้วนนะคะ ต้องระวังโรคอ้วนด้วยนะ อย่ากินเยอะละ เพราะว่าเนี่ยค่ะ คนให้หัวกับสีถ้วยก็ขึ้นมาด้วย แสดงว่า อืม เกรงว่ารีบเคี้ยวมากเกินไปอาหารจะไม่ย่อยนะคะ ค่อยๆกินไปนะ ส่วนเรื่องความรัก เอาคนโสดก่อน คนโสดนี่มีเกณฑ์ได้พบเจอเนื้อคู่นะคะ ไพ่คู่ขึ้นมาสองใบเลยนะ นะคะ อืม เอาตัวเองออกนอกบ้านด้วยนะคะ อย่าอยู่แต่ในบ้านนะ นะคะนั่นบางคนทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ นะบางคนไม่มีหน้าร้านนะ นะคะ อืมเอาตัวเองออกนอกบ้านด้วยค่ะช้อปปิ้งซื้อนั่นซื้อนี่เดินทอดน่องเพราะว่าคุณจะพบเจอเนื้อคู่ของคุณแล้วนะ มีแล้วค่ะมาแล้วค่ะคนโสดนะ ถ้าหากคุณได้เจอเธอและเขาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นคู่ของคุณนะคะส่วนคนที่คบหาดูใจกันอยู่มีเกณฑ์ที่จะออกเหย้าออกเรือนออกเรือนมีเหย้ามีเรือนแล้ว นะคะอืมบางท่านอาจจะอยู่อยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันก่อน นะคะแล้วก็มา แต่งงานกันทีหลังเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่ต้องเรียกมาคุยนะคะนะ เดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่เรียกมาคุยนะเรื่องนี้ค่ะ แต่งงานแต่งการค่ะสินสอดอย่างนั้นอย่างนี้นะมาละนะส่วนท่านที่มีครอบครัวแล้ว ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นน่ารัก น่าอิจฉา นะคะเพราะว่า The Empress ประกบกับสิบถ้วยหมายถึงครอบครัวอบอุ่นมาก นะคะและ คู่ของคุณ และตัวคุณที่อยู่ในบ้านนั้นก็สามารถสร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวได้ นะคะเพราะว่าการงานของการงานการเงินของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้มันไม่สะดุด ก็เลย ไม่ลามถึงครอบครัวนะคะแต่ละราศีแต่ละวันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ มาดีสเต็ปดีขึ้น ไม่เหมือนเมื่อช่วงก่อน นะคะค่อนข้างลำบากกันเยอะเลยแต่ก็ พยายามจะพูดให้กำลังใจแต่ตามหน้าไพ่นี้มันดีมากแล้วนะคะจงหันเหไปทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ นะ เพราะจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือเลยนะ คนที่ทำงานประจำ ก็สามารถทำออนไลน์ได้ คุณจะมีรายได้ถึงสองทาง นะคะ นะสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็มีแค่นี้แล้วนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ